คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะฟังวิชาการไปด้วยค่ะเดี๋ยวจะไม่ได้อะไรเอาซะเลยนะคะ ก็เขาดูแลในระบบน้ำเลือดน้ำเหลืองนะคะมันดีจริงๆทุกคน มันช่วยให้เราลดยาเคมีลงได้โดยไม่จำเป็นเพราะว่าสมุนไพรอะค่ะเขาไปปรับฟื้นฟูอย่างที่ถาบอกทุกๆไลน์ย้ำทุกๆไลน์นะคะสมุนไพรมีสรรพคุณทางยาเขาไปช่วยฟื้นฟูระบบการทำงานนะคะไปฟื้นฟูระบบตรงต้นเหตุนะคะอวัยวะหรือว่าออร์แกนไหนที่มันทำงาน imbalance ไปเสียไปจากการที่เราดูแลร่างกายไม่ดีอะค่ะ ตรงนี้สมุนไพรเขาจะไปช่วยฟื้นฟูระดับเซลล์เลยให้เซลล์ของเราทำงานดีขึ้นนะคะเริ่มแรกด้วยการให้ขับถ่ายเนาะดีท็อกของเสียที่มันสะสมอะค่ะอย่างที่บอกลำไส้คนเราอะค่ะขดยาวเป็นกี่สิบเมตรใช่ไหมคะเราถ่ายทุกวันก็จริงแต่ว่าคนเราอะลำไส้อะบางคนนะคะมันจะมีของเก่าของเสียเนี่ยสะสมสะสมแล้วพอมันสะสมนานๆนะคะคือคุณถ่ายทุกวันแต่มันไม่ได้ถ่ายหมดไส้อะค่ะของเสียพวกนี้มันก็จะมีความเป็นพิษที่เรากินเข้าไปบ้างล่ะมีความอนุมูลอิสระที่เกิดจากความเครียดในร่างกายบ้างล่ะทุกอย่างเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นพิษกับร่างกายเป็นพิษกับเซลล์มันก็อยู่ในในลำไส้นะคะมันก็เกิดการ พอเราถ่ายไม่หมดมันก็เกิดการดูดดูดซึมอะค่ะดูดเข้ากลับไปในร่างกายทำให้ร่างกายนะคะมีอนุมูลอิสระมากขึ้นอนุมูลอิสระก็จะทำร้ายเซลล์เป็นเป็นเป็นอันตรายต่อร่างกายส่งผลให้ออร์แกนต่างๆหรืออวัยวะต่างๆในร่างกายอะค่ะทำงานถดถอยลงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละค่ะก็จะไปฟื้นฟูถึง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 ต้นเหตุเลยทำให้ดีท็อกนะคะก็คือถ่ายออกให้หมดนะคะแล้วก็ถ่ายแบบไม่เพลียนะคะไม่ใช่ว่ากินยาระบายนะคะแต่ว่ามันเป็นสรรพคุณของสมุนไพรนะคะแล้วก็แล้วก็สรรพคุณสมุนไพรที่ทางยาก็จะไปช่วยฟื้นฟูระดับเซลล์เลยแหละนะคะให้ให้เราอะค่ะสุขภาพดีขึ้นพอขับถ่ายดีหลับนอนดีการไหลเวียนเลือดดีนะคะการดูดซึมสารอาหารที่เราทานเข้าไปใหม่ก็จะดีขึ้นนะคะนอกจากนี้นะคะกล่องนี้เขาช่วยบล็อกแป้งนะคะถ้าใครนะคะมีปัญหาแบบน้ำหนักตัวเกินกินแป้งเยอะน้ำตาลเยอะตัวนี้ช่วยในเรื่องของการบล็อกแป้งจากถั่วขาวเรื่องของความอ้วนในเรื่องของลูกสำรองเรื่องของบุกนะคะเดือนดื่มชาก่อนนอนและกินแคปซูลก่อนนอนเพิ่มหนึ่งเม็ดทุกคืนค่ะตื่นมากวาดหมดไส้ถูกต้องค่ะมีเดือนเนาะจริงๆเอาอยู่จริงๆเนี่ยค่ะหากินทุกวันเลยนะคะวันละสองซองนะทีนี้ตัวนี้ก็ช่วยสรรพคุณของตัวนี้ยังช่วยในเรื่องของ ถ้าไปอ่านดูนะคะไปไปศึกษาดูแต่ละตัวค่ะเรื่องกระเพาะก็ช่วยได้นะคะเรื่องเส้นเอ็นเรื่องกระดูกอะค่ะช่วยได้ในสรรพคุณแล้วก็จะสังเกตดูว่าหลายๆท่านรวมทั้งถาเองนะคะคนที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมเรื้อรังนะคะคุณแม่ถาเองด้วยนะคะแล้วก็ตัวคุณเดือนเชอไฮโดรฟาร์มที่มาแบ่งปันผลลัพธ์นะคะทุกคนนะคะทานไปสักสี่เดือนนะคะอาการออฟฟิศซินโดรมปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกกระดูกพวกเส้นเอ็นนะคะมันจะบรรเทาลงได้นะคะด้วยสองกล่องนี้ยิ่งทานควบคู่กันนะจะบอกเลยว่าผลลัพธ์แบบว้าวจริงๆนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ของจริงนะของจริงของดีจริงไม่งั้นเภสัชไม่ออกมาบอกแล้วก็ confirm ขนาดนี้นะคะทุกคนบอกเลยนะไม่ดีจริงไม่ทำนะคะเป็นครั้งแรกที่ทำออนไลน์ทำเพราะตัดสินใจทำเพราะสินค้ามันดีจริงๆอยากจะให้ทุกคนได้รู้จักสมุนไพรดีๆของไทยจริงๆค่ะทุกคนได้ละค่ะก็เป็นผลลัพธ์ที่ถาได้นะเส้นเลือดขอดอาการปวดเส้นเลือดขอดจากตอนที่ท้องหรือว่าตอนที่สะสมมานานเพราะเมื่อก่อนเราใส่ส้นสูงสี่นิ้วเนาะทำงานมันก็สะสมสะสมยิ่งมาหนักตอนท้องเพราะเราน้ำหนักชุดไปถึงเจ็ดสิบสามกิโลนะคะตัวนี้ช่วยได้และที่สำคัญนะคะถ้าคุณ ทานสมุนไพรนะคะสองตัวนี้เหมือนถาเลยถาก็คุมน้ำหนักด้วย ไม่ใช่คุมน้ำหนักคุมอาหารถาลดแป้งลงเพราะเราสี่สิบแล้วเนาะสี่สิบแล้วการเผาผลาญของเราเนี่ยมันจะน้อยลงถาก็เลย <coughs> คุมคุมแป้งด้วยคุมน้ำตาลด้วยนิดนึงนะคะแต่ไม่ซีเรียสมากนะคะแล้วให้ตัวนี้ค่ะเขาช่วยเผาผลาญไขมันเก่าสะสมนะลีนค่ะทุกคนโชว์นิดนึงลีนนี่ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะแต่ไม่ได้บอกว่าการไม่ออกกำลังกายคือดีถ้าคุณออกกำลังกายด้วยได้นะคะโอ้จะเลิศนะคะจะเลิศนะสวัสดีค่ะพี่วิไลสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดพลังงานสูงมาก อะไรนะทีมงานทักมาสั่งชาห้าสิบกล่องกรี๊ดกรี๊ดกับมีเดือนนะคะได้ด้วยนะคะกรี๊ดยินดีกับเพื่อนแล้วเราก็จะได้ด้วยนะสวัสดีค่ะพี่มวยนะคะเนี่ยแหละค่ะก็เป็น